สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ วันนี้มุมกล้องอาจจะแปลกนะครับนิดนึงนะเรามีไพ่แค่สำรับเดียวนะครับ แล้วก็วันนี้รู้สึกเจ็บคอไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ก็เลยคิดว่า น่าจะอ่านแรนดอมได้ไม่นานมากนะครับ หรืออาจจะเป็น พลังงานที่อยากอ่านเพิ่มก็ได้ เราไม่รู้ว่าระหว่างอ่านไพ่จะเจอเรื่องราวอะไรนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แรนดอมของช่องผมเนี่ยจะเป็นการตัดไพ่ออกครึ่งหนึ่ง เล่าเหตุการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคนคู่หนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบัน <coughs> หรืออนาคตนะ โอเค อ่ะอยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ เริ่มครับ ขอเช็คพลังงานแรนดอมที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกก่อน นะครับว่า พลังงานวันนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับมาดูกัน หนึ่งไม้ <coughs> เจ็ดไม้ The Sun หนึ่งดาบพลังแห่งการเริ่มต้นเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวเราขอดูให้ครบก่อนนะ มันจะเป็น intro หรือเป็นพลังงานสิบถ้วย โอ้โหใต้สำรับเป็นสองเหรียญ จากพลังงานไพ่ที่ขึ้นนะครับ มันเป็น intro ของเรื่องอะ คือ มันมี มันมีใครบางคนไพ่สองเหรียญเนี่ยอยาก reverse กลับมา มันมีใครบางคนอยาก reverse กลับมาเริ่มต้นคุณดูดิเนี่ยไพ่ไพ่แบบเยอะมากเลยไพ่ของการเริ่มต้นนั้นเลย The Sun หนึ่งไม้หนึ่งดาบ สิบถ้วยเจ็ดเหรียญเจ็ดไม้เนี่ยมีใครคนมีใครคนหนึ่งนะ อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อยากกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่จากพลังงานของสองเหรียญใต้สำรับตรงนี้นะครับนี่นะ มีใครยังคนอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับกับคนที่เข้ามาฟังแน่ๆ อยากเริ่มต้นมาเป็นครอบเป็นครัวเพราะมันมีเหตุผล เพราะมันมีเรื่องของบุตรลูกหรือสัตว์เลี้ยงหรือสิ่งที่คุณมีร่วมกันอยู่กับคุณ นะครับมันมีคนคนหนึ่งที่อยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณแต่ระหว่างเขากับคุณจะต้องมีอะไรบางอย่างร่วมกันไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองบ้านช่องลูกที่อยู่อาศัยอะไรก็แล้วแต่นะครับ แรนดอมวันนี้คนที่เคยมีอะไรบางอย่างร่วมกันที่สำคัญน่ะ คนคนนั้นอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณคนคนนั้นอยากมีโอกาสได้ ได้พยายามอีกครั้งหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ จากไพ่ที่ขึ้นน่ะ อืม แล้วก็คุณกับเขาเนี่ย เรามองเรามองว่าคุณมี คุณมองว่าเรามองว่าคุณมีแบบ มี เขาเรียกอะไรดีอะ เข้าใจในงานของกันและกันเราไม่รู้ว่าคุณทำงานเหมือนกันไหมแต่ว่าคุณเข้าใจในงานเขาเขาเข้าใจในงานคุณอะ เออมันเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เคย เคยเป็นคนช่วยแก้ปัญหาเรื่องราวในชีวิตของครอบครัวเขาหรือครอบครัวคุณด้วยเป็นที่ปรึกษาให้กัน แบบแบบที่ว่า แบบที่เขารับฟังคุณแล้วเขาเอาไปปฏิบัติตามด้วยนะ เออโอเคอ่ะลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องนะครับจะมีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนที่เกิดวันอาทิตย์ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุลมกุมเมถุนตุลใต้สำรับธาตุดินพฤษภกันมังกรนะครับ เลขที่เกี่ยวข้องจะมีสอง สิบ หนึ่งนะไปดู Angel Number ตองหนึ่งนะครับแล้วก็เลขเจ็ด และสิบ เก้านะครับสิบเก้า โอเคมาดูเรื่องราวกันนะ ขอดูเรื่องราว แรนดอมที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกครับ โอเคมา ตัดไพ่ออกครึ่งหนึ่งนะครับ ฝั่งคุณ Nine of Swords ฝั่งเขา ที่ผ่านมาเนี่ยความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เรามองว่าคุณพยายามสร้างอะไรบางอย่างกับเขา คอยเป็น คอยเป็นทุกอย่างให้กับเขาแม้ว่าสิ่งที่คุณจะเป็นให้กับเขามันเป็นสิ่งที่คุณจะเหนื่อยมากเพียงไหนก็แล้วแต่ มันจะเป็นสิ่งที่คุณต้องพยายาม เกินกำลังคุณมากแค่ไหนคุณก็พยายามเพื่อคนคนนี้ พยายามทำพยายามสร้างแบบ ถึงเขาจะไม่ได้สร้างอะไรกับคุณมากมายแต่คุณก็ คือเรารู้สึกว่าเหมือนเขาขยับแค่นิดเดียวหรือเขาทำแค่นิดเดียวคุณก็รู้สึกว่าเขาทำเยอะแต่นะจริงๆแล้วอะ ถ้าคุณมองให้ดีในเหตุการณ์บางอย่างที่ผ่านมา คุณทำให้เขามากกว่าที่เขาทำให้คุณ Nine of Swords เนี่ย คุณเหน็ดเหนื่อย ไม่ว่าจะเป็นการยอมเปลี่ยนที่อยู่อาศัยเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนมุมมอง เพื่อให้มองเห็นมุมเดียวกับเขาเพื่อให้สร้างหรือทำอะไรบางอย่างไปกับเขาได้คุณเปลี่ยนเยอะมากๆนะครับ เห็นปะไพ่ของการทำงานขึ้นในฝั่งคุณตลอดเลย แปดเหรียญที่ Emperor แต่เขานิ่งคุณดูดิ เขาว่าเป็นฝ่ายรับ เป็นฝ่ายรับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำให้อะเสมอเสมอเลย และเขาคิดคือเขาเป็นคนที่ว่าเขาคิดว่าเขาว่าดีกว่าคุณและเขาก็ปีเป็นอย่างเงี้ยดีแล้วเป็นอย่างเงี้ยดีถูกแล้วแต่คนที่ต้องเปลี่ยนต้องปรับเป็นคุณ คนที่ต้องพยายามต้องเปลี่ยนแปลงต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นคือคุณแต่เขาคิดว่าเขาว่าดีอยู่แล้วเป็นคนที่ดีอยู่แล้วแล้วไม่ต้องทำอะไรที่มันมากมายแต่คนที่ต้องเปลี่ยนต้องแก้ต้องพัฒนาต้องดีขึ้นคือคุณ คือเขาไม่ได้เห็นข้อเสีย เขาไม่เห็นข้อเสียของตัวเองแต่เขาเห็นข้อแบบ ข้อข้อด้อยของคุณที่คุณต้องพัฒนาบางอย่าง และเขาก็จะพูดจะบอกคุณเสมอว่าคุณต้องทำนั่นทำนี่ทำนู่นทำนี่ให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ข้อดีของการพูดของเขาคือเขาเป็นกระจกให้กับคุณ เพราะคุณนะแปดเหรียญเนี่ยหลังจากคำพูดของเขาคุณก็ไม่ได้ย่อท้อนะ คุณก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อความสัมพันธ์มันจะเป็นประโยชน์ต่อคุณหรือมันจะสร้างรายได้ให้กับความสัมพันธ์นี้หรือสร้างความมั่นคงให้กับความสัมพันธ์นี้ได้คุณก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างตรงนั้นอย่างเต็มที่มากๆนะครับ หกเหรียญ reverse สองถ้วย reverse แต่พอคุณพยายามมากมายแค่ไหนอ่ะ คุณจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้รักคุณ ไม่ว่าคุณจะพยายามมากแค่ไหนหรือคุณรู้สึกพยายามมากมายผ่านมามากแค่ไหนในอดีตที่ผ่านมา คุณก็รู้สึกว่าคุณจะเป็นคนที่ต้องทำให้เขาเสมอเสมอหกถ้วยหกเหรียญ reverse เนี่ยคุณรู้สึกว่าทำไมคุณเป็นคนที่แบบไม่ได้มีมากเท่าเขาหรือไม่ได้ไม่เก่งเท่าเขาขนาดนี้ล่ะทำไมเขาถึงต้องการอะไรที่มันไม่ใช่คุณล่ะคุณไม่รู้ว่าทำไม แล้วคุณรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันเริ่มมันเริ่มไม่ใช่คนรักที่ทำกันแล้วมันเริ่มมีความรู้สึกที่ว่าเขาต้องการอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่ตัวคุณ The Lover Reverse Justice Reverse คุณรู้สึกว่า เขาอาจจะไม่ได้เลือกคุณ หรือคุณอาจจะไม่ใช่คนของเขาหรือคุณกับเขาอาจจะไม่ได้ชูไม่ใช่คู่กันหรือเปล่า ทำไมเขาถึงได้แบบ ไม่ไม่เพียงพอในตัวคุณสิ่งที่คุณรู้สึกแต่ฝั่งของเขาเขามองแค่ว่า คู่ของเขาอ่ะคู่หรือคนที่เป็นคนของเขาหรือคนที่อยู่กับเขาได้จริงๆอ่ะจะต้องเป็นคนที่เชื่อเขาฟังเขาและต้องเป็นคนที่ยอมเขาอ่ะต้องเป็นคนที่แบบ justice กับ the lover ต้องเป็นคนที่เชื่อมั่นว่าคำพูดของเขาการกระทำของเขาหรือวิธีคิดของเขาอ่ะมันสามารถเปลี่ยนแปลงและเป็นสิ่งที่สามารถทำให้คุณดีได้อะไรแบบนี้คือเขาอยากเป็นคนเป็นคนควบคุมความสัมพันธ์และเป็นคนที่ ได้รับความสัมพันธ์จากคู่รัก ความสำคัญนะได้รับความสำคัญจากคู่รักไม่ว่าจะเป็นความคิดมุมมองทัศนคตินะครับ The Fool The Sun แต่คุณอะ อยากเป็นอิสระจากความสัมพันธ์นี้ จากคนคนนี้จากคำพูดของเขาจาก บางสิ่งที่เขาพยายามจัดการหรือพยายามคุมคุณไว้ คุณพยายามจะอยากเป็นอิสระจากเรื่องเรื่องนี้แต่ตัวเขาเองอะในวันที่คุณอยากมีอิสระอยากปลดปล่อย ไม่ได้อยากแบบไปต่อแล้วนะครับ ตัวของเขาเองยังเป็น The Sun อยู่ เขายังอยากเริ่มต้นอยากมีคุณอยู่แต่คุณไม่รู้นะครับมาดูต่อ หนึ่งไม้ เจ็ดไม้ แล้วมองว่าคุณก็เริ่มต้นทำอะไรบางอย่างหนึ่งไม้ เริ่มต้นทำอะไรบางอย่างในจุดที่ว่า คือเรารู้สึกว่าคุณไปไปโฟกัสบางสิ่งอะ ที่ไม่ใช่เขาแต่ในขณะที่ว่าตัวเขาเองเนี่ยเขามีอะไรบางอย่างที่ทำเพื่อความสัมพันธ์นี้อยู่ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรนะครับแต่การทำตรงนั้นน่ะจุดที่คุณพยายามจะปล่อยหรือพยายามมีพลังงานบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย ตัวเขาเองเนี่ยเขาก็กลับมามีความพยายามบางอย่างในความสัมพันธ์แบบแปลกๆอืมในระหว่างที่คุณไปเริ่มต้นบางสิ่งที่คุณไม่รู้ว่าเราไม่รู้คุณเริ่มต้นอะไรนะขอดูต่อ เนี่ยไพ่ของการเริ่มต้นคุณขึ้นสองไม้เลย สิบโอเครู้แล้ว เรามองว่าคุณมีการเริ่มต้นบางอย่าง เนี่ยหนึ่งไม้หนึ่งดาบมีการเริ่มต้นบางอย่างที่เป็นเรื่องอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับความสำคัญของครอบครัวคุณ กับคนในครอบครัวคุณหรือเริ่มต้นชัดเจนอะไรบางอย่างในครอบครัวคุณหรือครอบครัวคุณต้องการความชัดเจนจากความสัมพันธ์นี้ นะครับ พอมันมีเหตุเหล่านั้นที่ในชีวิตของคุณต้องการความชัดเจนบางอย่างของความเป็นครอบเป็นครัวหรือคนใกล้ตัวคุณต้องการความชัดเจนจากครอบครัวเป็นพลังงานของเขาที่เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันต้องมีความพยายามเพื่อจะเป็นครอบเป็นครัว มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นไปได้ดังนั้นเนี่ยณพลังงานณจุดนี้เป็นเป็นพลังงานที่คิดเท่ากันแต่ทำไม่เท่ากันหมายความว่าตัวของคุณน่ะคุณคิดว่าความสัมพันธ์นี้คุณจะตัดหรือคุณจะเริ่มต้นแต่เขาคิดว่าเขาจะพยายามทำให้มันสมบูรณ์ ให้ได้นะครับถึงว่าคุณจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่ถูกตาต้องใจเขาแต่เขาพยายามจะทำให้มันสมบูรณ์เป็นสิบเป็นเป็นครอบครัวกันได้ เก้าดาบ เก้า แล้วพอคือเขาว่าเคยเคยบังคับอะไรบางอย่างคุณใช่ไหม แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้มีความสุขแล้วอ่ะ คุณอยากไปเริ่มต้นอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่เขาหรืออยากตัดเขาไปอ่ะ แต่พอที่คุณพยายามจะตัดเขาพยายามจะจะลบเขาออกจากชีวิตคุณอ่ะ เขากลับเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่มีเสน่ห์กับคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ น่ารักก้าวถ้วยเข้าใจคุณแล้วก็เป็นคนที่ รับฟังความคิดเห็นของคุณได้ คุณกลับเครียดเพราะว่าเรามองว่าคุณมีการเริ่มต้นอะไรบางอย่างไปแล้ว เราไม่รู้คุณเริ่มต้นอะไรหรือตัดสินใจอะไรไป แต่ว่าในจุดที่คุณเคยจะปล่อยเขาอะแล้วคุณก็ไปเริ่มต้นอะไรบางอย่างไม่รู้และพอคุณเริ่มต้นอะไรบางอย่างไปแล้วว่าจะเป็นคนใหม่ๆครอบครัวหรือคนที่ครอบครัวจัดหาให้อะไรบางอย่างไม่รู้มันเลยกลายเป็นว่า คุณรู้สึกเสียใจรู้สึกเครียดว่าทำไมเขาถึงมาดีขึ้นในวันที่คุณคุณตัดสินใจอะไรบางอย่างไปแล้วอะมาดูต่อ Queen of Pentacles Knight of Wands ขยาย โอ้โห พลังงานพันรอบวันนี้แปลกมากเลยอะ มันอาจจะ intro มันอาจจะแบบ สลับกันนะลองฟังดูนะคือฝั่งของเขาเนี่ย Queen of Pentacles อ่ะเขามองว่า เรามองว่าเขามีความสัมพันธ์ใหม่หรือมีคนใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเจ็ดเจ็ดดาบ reverse เนี่ยความลับบางอย่างที่มันเปิดเผยขึ้นมา The Empress กับเจ็ดดาบเนี่ย มีกรณีมีกรณีหนึ่งนะครับสองกรณีแล้วกันกรณีแรกคือเขาอะ ในระหว่างที่อยู่กับคุณแล้วเขาไม่มีความคุณไม่ใช่สิโทษทีคุณในระหว่างที่คุณอยู่กับเขาแล้วคุณไม่มีความสุขอะคุณก็เลยเลิกต้นมีใครใหม่ๆแบบที่คุณไม่ได้บอกเขาและพอคุณมีใครใหม่เขาก็เลยแบบกลับมาเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วคุณก็ตัดสินใจไปแล้วแล้วคุณก็เครียดมากๆกับ กับนะ เขามีตัวจริงอยู่แล้ว แล้วมันเป็นความลับที่คุณไปรู้เข้าว่าคุณไม่ใช่ตัวจริง อืมแต่การ action ของเขาเหมือนอยากให้คุณเป็นตัวจริง มีสองกรณีนะ เนี่ยแล้วพอมันในในสอง choice นั้นในทางแยกนั้นไม่ว่าไม่ว่าพลังงานของใครนะครับ มันเลยไปเกิดมันเลยเกิดเป็นความทุกข์ ความเหนื่อยที่ต้องปล่อย สิบไม้เนี่ย เพราะว่าฝั่งของเขาเนี่ยเขารู้สึกว่ามันประคับประคองไปได้ยากแล้ว เพราะเหมือนคุณรู้ความจริงทุกอย่าง ส่วนตัวคุณ คุณรู้สึกว่าคุณสูญเสียโอกาสที่จะมีครอบครัวคนคนนี้ไปแล้วเพราะว่า เขา เขาไม่พยายามที่ทำให้มันถูกต้อง แล้วก็ไม่พยายามที่จะทำให้มันสมบูรณ์ด้วย The World Reverse Page of Pentacles Reverse คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่สมบูรณ์ ความสัมพันธ์นี้มันเป็นวงจรที่ควรตัดออกไปจากชีวิตได้แล้ว มันเป็นเหตุการณ์ที่ เรามองว่าเป็นเหตุการณ์ที่คุณไม่เคยพบเคยเจอมาในชีวิตของคุณอ่ะ มันเป็นมันเป็น first time ของคุณอ่ะ เออ The World ใบเนี้ย แล้วตัวเขาเองอ่ะ Page of Pentacles เขาก็ไม่เคยคิดว่าเหตุการณ์อย่างเนี้ยจะเกิดขึ้นในชีวิตของเขาหรือเขาจะยอมเสียอะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งที่สมบูรณ์แบบนี้ในชีวิตไปได้ The Hangman หกไม้ Reverse เพราะว่าตัวเขาเองอ่ะเขาเขาเคยประสบความสำเร็จหรือเคยมีความสัมพันธ์ที่เป็นลักษณะ คลับคล้ายคลับคลาแบบเนี้ยมาแล้วแต่ว่า เขาไม่เคยรู้สึกสูญเสียหรือรู้สึกผูกติดขนาดนี้แต่ว่าการที่เขาเสียคุณไปและคุณเสียเขาไปมันต่างคนต่างผูกติดกัน เนี่ย The Hangman คุณก็ผูกติดกับเรื่องเรื่องนี้ไม่ต่ำกว่าหกเดือนหรือหกอาทิตย์นะครับส่วนตัวเขาเองหกเดือนหกอาทิตย์ที่ผ่านมา หกเดือนหกอาทิตย์ที่ผ่านมา เขาก็ไม่เคยลืม คุณได้เลยไม่เคยจะแบบ ลบล้างความคิดหรือความรู้สึกที่มีคุณอยู่ได้เลยมันเป็นความรู้สึกผูกติดอ่ะ อืม The Hermit ฝั่งคุณแปดไม้ คือทุกๆทุกๆการสื่อสารข้อความในสิ่งที่คุณเคยพูดเคยบอกเคยเคยติดต่ออะไรบางอย่างกับเขาอะในวันที่คุณไม่เป็นไม่ได้ติดต่อนะไม่ได้ติดต่อไม่ได้พูดคุยหรือไม่ได้สื่อสารอะไรกับเขาเลยเนี่ย คำพูดเหล่านั้นหรือข้อความเหล่านั้นนะมันเป็นข้อความที่เขากลับไปอ่าน กลับไปดูกลับไปอ่านกลับไปส่องกลับไปทบทวนกลับไปมองมัน บ่อยครั้งมากๆซ้ำไปซ้ำมาทำให้เขารู้สึกสับสน ส่วนตัวคุณ The Hermit เนี่ยเรามองว่าคุณน่ะ พยายามไม่อ่านข้อความ พยายามไม่กลับไปมองบางอย่างที่เคยมีลายลักษณ์อักษรหรือมีการสื่อสารร่วมกันระหว่างคุณกับเขาพยายามไม่กลับไปมองมันอีกครั้ง คุณดูดิ คือเรามองว่าเขาเราบอกเขาอ่านข้อความคุณใช่ปะ The Moon อ่ะมันเป็นความรู้สึกที่ว่าพอเขายิ่งอ่านข้อความคุณอ่านบทสนทนาที่เขาคุยกับคุณบางอย่างคำพูดของคุณในวันที่มีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันบางอย่างมันทำให้เขารู้สึก มันทำให้เขารู้สึกบางอย่างในข้อความของคุณในสิ่งที่คุณทิ้งไว้เขาอ่าน มันเป็นเรารู้สึกว่าข้อความตรงนั้นเป็นข้อความที่ ไม่ใช่ข้อความที่ดีนะครับมันเป็นข้อความที่คุณต่อว่าเขาทะเลาะกันแต่มันเป็นความรู้สึกข้างในของคุณที่ที่เขาไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ฟังไม่เคยได้รู้มาก่อน มาดูต่อ ขอขยายนะ แล้วพอเขาฟังหรืออ่านข้อความบางอย่างที่มีการพิมพ์หรือพูดคุยกันไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เขารู้สึกคือห้าเหรียญกับ Page of Cups คือเขารู้สึกว่า คุณน่ะพยายามจะ คือมันจะมีข้อความทั้งพยายามจะแบบ พยายามจะแข็งกับเขาบ้างแหละพยายามจะด่าเขาบ้างแหละพยายามจะว่าเขาบ้างแหละพยายามจะไม่ ไม่ใส่ใจเขาบ้างหรือทำไปเย็นชาเขาบ้างแต่ว่าภายใต้ข้อความเหล่านั้นหรือภายใต้ข้อความที่มันเย็นชาของคุณน่ะ มันกลับเป็นข้อความที่เป็น ข้อแนะนำการเติมเต็มการบอกการเตือนแฝงอยู่ภายในคือมันเป็นลักษณะข้อความประมาณแบบ เดี๋ยวนะ เราไม่ได้คิดอะไรกับเธอแล้ว เราอยากให้เธอมีความสุขในชีวิตของเธอนะขอให้เธอโชคดีนะ เราเราไม่เกลียดเธอถึงเธอทำร้ายเราก็แล้วแต่ แต่เรา เราอยากให้เธอ มีความสุขกับสิ่งที่เธออยู่มีความสุขกับสิ่งที่เธอเป็นเราโอเคอะไรแบบนี้คือมันเป็นความรู้สึกประมาณว่า พยายามจะบอกว่าเราตัวคุณอะโอเคหรือแบบตัวคุณอยู่ได้หรือว่า คือคุณแสดงออกให้เขารู้ว่าคุณเจ็บ แต่คุณก็ เติมเต็มเขาอะเข้าใจป่ะเราไม่รู้จะพูดข้อความยังไงแต่เป็นความความประมาณนั้นอะนะครับ อ่ะมาดูต่อ เจ็ดถ้วย สี่ดาบ แต่พอเขายิ่งกลับไปดูไปอ่านไปมองข้อความเหล่านั้นเนี่ย มันทำให้เขารู้สึก ว่า เขาไม่เคยสี่ดาบอะ เขาเป็นคนที่รับ ความรู้สึกจากคุณหรือความหวังดีจากคุณเสมอ โดยที่เขาอะ ไม่เคยให้อะไรคุณเลย เพราะในคำพูดหรือประโยคเหล่านั้นที่คุณพิมพ์หาเขาอะ มันมีความปรารถนาของคุณซ่อนอยู่ เนี่ยแล้วพอเขายิ่งอ่านยิ่งอ่านข้อความเหล่านั้นวันนี้เราแปลกนะวันนี้เราพูดถึงข้อความเยอะมากเลย แล้วพอเขายิ่งอ่านข้อความหรือสิ่งเหล่านั้นหรือบทสนทนาเหล่านั้นมันทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีค่ากับเขาจังเลย สี่เหรียญกับเก้าเหรียญเนี่ย ทำไมคำพูดของคุณพลังงานของคุณนะตอนนี้ณนาวในวันที่คุณไม่ได้คุยกับเขาในวันที่เขาได้ไปกลับไปเห็นไปมองข้อความต่างๆเหล่านั้นมันกลับเป็นความรู้สึกที่ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณเคยทิ้งเอาไว้ ข้อความรูปภาพรูปภาพคำอวยพรต่างๆนานามันมีค่ากับเขาจังเลยมันอยากได้กลับมาอีกสักครั้งจังเลย ในขณะที่คุณเป็นเก้าเหรียญน่ะณพลังงานเนี้ยคุณไม่ได้มีใครคุณมีความสุขกับตัวเองแล้วก็มีเงินมีทองมากขึ้นมีความสุขกับสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบมากๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการทำงานหาเงิน หนึ่งถ้วยกับ Nine of Pentacles มันเป็นความรู้สึกว่าเขาอะ คุณดูนะ ไพ่ของคุณเป็นธาตุน้ำไพ่ของเขาเป็นธาตุดิน ดิน โอบอุ้มน้ำมันหมายความว่า เขาอะ จากหน้าไพ่เลยนะ Nine of Pentacles เนี่ยเขาอยาก เขาอยากกลับมา ขอโอกาสอีกสักครั้ง เพื่อที่ให้คุณเริ่มต้นกับเขาอีกสักครั้งแต่เราไม่รู้ว่า เขาจะทำได้จริงไหมนะจากความรู้สึกของเราเองนะเพราะจากพลังงานที่อ่านมามันดูยากมากเลย จะจะเปิดไพ่ Romance Angel กับ Angel Answer ให้เผื่อจะมีอะไรบอกได้อีกนะครับจากหน้าไพ่เนี่ย คนคนนี้อยากกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณมากๆเลย ม้าดำหรือม้ามืดเนี่ยหมายความว่า คุณอาจจะไม่ได้คิดว่ามันจะเริ่มต้น และคุณอาจจะเป็นหนึ่งถ้วย คุณอยากจะเริ่มต้นหรืออยากรักตัวเองมากๆอันหนึ่งถ้วยในฝั่งคุณคุณรักตัวเองมากๆเลย รักความรู้สึกรักการเป็นตัวเองแต่ว่าการที่คุณรักตัวเองมากๆมันทำให้เขาอยากมีคุณมากๆมาดูนะมาดูไพ่ Angel Answer กับ Angel Therapy อะไรก็แล้วแต่มาดูกัน พลังงานวันนี้แปลกมากเลยอ่ะวันนี้เราจะเปิดการ์ดข้อความให้เยอะๆเลยนะอยากรู้ว่าเขาจะพูดอะไรหรือมีอะไรที่เราบอกได้บ้าง ขอไพ่ Romance Angel หน่อยครับสามใบ This could be the one คือไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่มันจะมีความรู้สึกว่ามันจะมีที่หนึ่งในใจที่ไม่เคยหายไปไหน This could be the one มันเป็นความรัก มันเหมือนเป็นความรักที่ใช่ มันเป็นความรักที่ใช่อะมันเป็นคนแรกที่ใช่เป็นความรักที่ใช่อะไรแบบนี้อีกใบหนึ่ง แต่มันมีตัวแปรอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเห็นไหมมันเป็นความรักที่ใช่มันเป็นที่หนึ่งในใจแต่มันมีตัวแปรอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ อ่ะมาดู Romance Angel Angel Answer บ้างนะ Compromise ถ้ายืนยันคำพูดเดิมนะครับมันจะมีโอกาสได้กลับมาพูดคุยเจรจาประนีประนอมกันอีกครั้งในความสัมพันธ์นี้นะครับอีกใบหนึ่ง No No เรื่องอะไรครับ Success สำเร็จหรือไม่ มันแปลว่าการพูดคุยประนีประนอมครั้งนี้มันจะสำเร็จหรือไม่ มันอยู่ที่คุณกับเขา การกลับมาพูดคุยประนีประนอมมันจะสำเร็จหรือไม่มันอยู่ที่คุณกับเขานะครับ อ่ะ เราขอดูการ์ดข้อความนะขอเปิดให้สิบใบนะครับวันนี้การ์ดข้อความเยอะนิดนึง มันเป็นข้อความเยอะมากในความรู้สึกของเราเอามาดูกัน มีข้อความใดๆที่เราบอกคุณได้ในรันรอบนี้บ้างครับ อยากนอนกอดเธออีกครั้งมันคงจะดีกับใจเรามาก เพ้อรักมาเลยใบแรก เรามันแย่ที่ทำร้ายเธอ เอ็นดู นะครับ เราทำคนที่เรารักเสียใจเราขอโทษ เธออ้าวโห คุณดูนี่ดินี่ เราอ่านข้อความของเธอซ้ำไปซ้ำมาเห็นปะ เขาเป็นสุขของเธอจริงเหรอ เรานอนร้องไห้ทุกคืนโอ้ยอ่ะ ไพ่ใบนี้หล่นลงมาก่อน อยากไปต่อหรือพอแค่นี้ ขอบคุณที่รักกัน เรามาเคลียร์ใจกันนะเธออ่ะเห็นไหม ไปสุดท้ายนะครับ ฉันจะกลับมาหาเธอนะโอ้โหอ่ะ จากข้อความนะเราบอกแล้วว่ามีข้อความเยอะมากเลยงวดนี้นะครับ โอเคอ่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับมันเป็นพลังงานรวมๆนะ สำหรับใครนะครับที่ชอบการอ่านไพ่ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ